สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้จะเอาภาพการเล่นลูกสวยๆของสองวิภาวีสีทอง แล้วก็การให้สัมภาษณ์หลังจากที่การแข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้ว ในเกมที่เจอกับทีม GS Caltex ถึงแม้ว่าจะพ่ายไปให้ทีม GS Caltex หนึ่งต่อสาม เซต แต่ว่าก็ยังมีภาพความประทับใจในการเล่นของสองวิภาวีนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากเกมเมื่อวานนี้ที่ GS Caltex เอาชนะทีม Hyundai ของสองวิภาวีไปได้สามต่อหนึ่ง เซตนั้น ถึงแม้ว่าก่อนการแข่งขันเนี่ย ใครๆเขาก็ว่า GS Caltex นั้นเป็นรอง เพราะว่าเจอกับทีม Hyundai แชมป์ของฤดูกาลที่แล้ว แต่ว่าก็พลิกเอาชนะทีม Hyundai ไปได้ทำให้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของรายการชิงแชมป์โคโวคัพนะคะสำหรับทีมของสองวิภาวีทีม Hyundai ก็มีโอกาสเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ถ้าเกิดว่าวันที่ สาม ตุลานี้เอาชนะทีมไฮพาสไปได้ ก็คงต้องเชียร์ต้องลุ้นกันนะคะทีนี้เราก็มาส่องผลงานของสองวิภาวีสำหรับเกมเมื่อวานนี้ที่เจอกับ GS Caltex เกมเมื่อวานก็ทำไป สิบ คะแนน ส่วนอัตราความสำเร็จในการโจมตีอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนที่มีความโดดเด่นมากๆสำหรับสองวิภาวีก็คือประสิทธิภาพในการรับนั่นเอง โดยมีคะแนนสูงที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบ ถือได้ว่าเธอมีความโดดเด่นมากๆสำหรับการรับลูกนะคะ ทีนี้เราก็มาดูการเล่นลูกสวยๆ แล้วก็ลูกที่น่าประทับใจของสองวิภาวีไม่ว่าจะเป็นลูกนี้ ที่เป็นการแก้เกมโดยการเคาะบอลผ่านบล็อกแล้วก็ลงได้อย่างสวยงาม ส่วนลูกนี้ก็ถือว่าเป็นการรับลูกได้อย่างสวยงามดูสินั่งย่อแล้วเข่าแตะพื้นแล้วยังวิ่งไปตบได้ทันอีกโอ้สุดยอดจริงๆ ต้องบอกว่า perfect มากๆ ไม่ได้ชมนะคะ แต่จะบอกว่าเขาทำได้ถึงทีเดียวล่ะ ส่วนลูกนี้ดาอินเซตให้ดีแล้วก็มีการหลอกล่อผ่านไปจนถึงมือของวิภาวีแล้วก็ตบได้สะใจมาก ตามเก็บกันไม่ทันเลยค่ะ นี่เราก็จะมาฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของเธอหลังการแข่งขันนะคะ
ชมก่อนเลยว่าวันนี้เขาเล่นได้ดีมากๆ เขาแบบว่าตามทุกลูกเลยทำให้เราแบบเล่นเล่นค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ต้องชมฝั่งเราด้วยเพราะว่าเราก็รวมแรงรวมใจกันแบบว่าสู้เต็มที่ค่ะ
เอาละค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ